สวัสดีตอนเช้าเช่นเคยเหมือนทุกวันนะครับ แต่วันนี้ ตื่นสายนะครับ เลยออกมานอกสถานที่ทุกท่าน แต่ว่า ก็ใส่บาตรไปแล้ว ทีนี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ มาตั้ง ในรถแทนนะทุกท่านเนาะ ก็พอดี พระท่านก็จะมาอีกชุดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็หนาวๆอยู่นะทุกท่านไม่ได้ดูอุณหภูมิเลย นะครับ ก็จะพาทุกท่าน วนกลับบ้านแล้วกันนะทุกท่านเนาะ ก็เห็นพระก็อนุโมทนาสาธุนะครับ ทุกท่าน เห็นการทำบุญตักบาตรเนาะ อนุโมทนาสาธุนะครับ ส่วนผมตักบาตรแล้ว แต่ตั้งกล้องไม่ทันนะทุกท่าน ก็เลยไม่ได้เห็นผมตรง นั้นนะจะพาวนรถกลับบ้านแล้วนะครับ อันนี้ก็จะอันตรายนิดนึงขับรถมือเดียว <laughs> รถมือเดียวป้ายแดงนะทุกท่าน ป้ายแดงมาแล้ว คันนี้น่าจะ 17 ปีแล้วมั้งครับ เดี๋ยวจะพาวน วงเวียนนะทุกท่าน วงเวียนวนาลมนะทุกท่านนะ พอไม่ได้วนพอดีมันมีที่กลับรถอยู่นะครับ ที่กลับรถอยู่ก่อนจะถึงวงเวียนเนาะ เลยไม่ได้วนนะครับ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ ลอดนะครับเพื่อกัน ระบายรถนะครับไม่ให้รถติดมีอุโมงค์ลอดอยู่ขวามือนะ อันนี้คือวงเวียนกลับบ้านแล้วนะครับไม่ได้ไปเข้าวงเวียนนะ ขับมา ซอยเข้าบ้านแล้วเราก็จะเห็น วิวที่คุ้นเคยกันที่รอพระ ตอนเช้านะเสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับรถเก่า เป็นรถเกียร์ธรรมดาด้วยครับ ต้องขับมือเดียว มือหนึ่งถือกล้องแล้วกันนะครับ วนเข้ามาตรงที่ เรามีนัดกันตักบาตรทุกเช้าแล้วนะทุกท่านเนาะ ครับถึงตักบาตรทุกเช้าแล้วเราก็จะปิดคลิปกันตรงนี้นะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวที่คุ้นเคยก่อนนะท่าน นี่ครับเนี่ยครับ เนาะ เราก็จะปิดคลิปกันตรงนี้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ